สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คือว่า ซันเดย์มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟัง ซันไปเห็นอยู่เฟซหนึ่ง เขาแย่งแฟนซันไป แล้ว มีการขึ้น status บอกว่า หน้าตาไม่ดีหาผัวได้อะไรได้ดีกว่า คนหน้าตาสวยใสอะไรอ่ะ ซันเห็นแล้วแบบ โอ๊ยอยากจะบอกว่า ถ้ามันไม่สื่อถึงใครมันก็ต้อง เนาะ มันต้องสื่อถึงตรงๆเนาะแต่เป็นคนตรงๆ แต่ว่า ไม่เข้าใจอะ ทำไมอ้อมๆคอมอย่างเงี้ย ไม่โพสให้หาเลย ซันก็รออยู่ แต่แบบว่า ซันกล้าเห็นหน้าเลยนะ หนังหีไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่า ทำไมโพสอย่างนี้ด้วย หน้าตาตัวเองก็อย่างตุ๊ด ไม่ชอบ ถ้าหล่อกว่าจะไม่ว่าเลยแล้วโพสอะ หน้าตาอย่างหีเลยมาโพส เดี๋ยวซันเดย์จะเอาให้ดูนะครับ โอ้ยซันลืมเปิดบล็อกซันเปิดบล็อกก่อน นี่ครับเฟซเขาจะชื่อน้องนับไอตัวเล็กหน้าตาอย่างหีหมาเลยนะครับ แบบว่า กล้าโพสอะไรที่แบบว่า หน้าปวกแล้วยังทำตัวแบบ โอ๊ยไม่ไหวอ่ะ <laughs> นี่ครับ หรือว่าถ้าเพื่อนรับอยู่ก็ บอกด้วยนะ ทำไม ตอแหลจังหรือแบบว่า ทำไมไม่มาโพสเฟซซันล่ะ ไม่กลัวนะ แบบว่า พ่อแม่ก็อิทธิพลพอตัวนะ มาลพบุรีสิ เดี๋ยวก็รู้ แต่ตอนนี้อยู่ห้องครับ ไม่ได้อยู่บ้าน ไหนว่าที่เขาโพส เดี๋ยว โอ้ยเขาโพสเยอะกว่านี้อีก แต่มันอยู่ล่างๆ นี่ไม่ชอบพวกติดหรู ว่าใครก็ไม่รู้ นี่ เดี๋ยว อันนี้อดีตสามีนะครับ โง่เหลือเกิน ไปเย็ดตุ๊ด อันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะทำไปเล่นตัวแต่แบบว่า หยิ่งอะไรอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างกับศพหมาเลย หายไปไหนวะที่มันโพสต์อ่ะ ดูรูปนี้สิตกใจหน้าตัวเองเหรอ พม่าไทย <laughs> โอ๊ยกางเกงลาวจังอย่างนี้ก็มีเป็นพันตัวเลยจ้ะ อยู่ไหนอ่ะ มันต้องอยู่แถวๆนี้สิ สงสัยจะลบโพสต์ไปแล้วแหม่ แย่จัง ยังไงก็จำหน้ามันไว้นะครับ คือไม่ชอบ หรือว่า ถ้าเพื่อนรับเห็นก็ฝากไปบอกด้วยว่าฉันไม่กลัว พ่อแม่มีอิทธิพล พอตัว เรียนอัสสัมลพบุรี อำเภอเมืองท่าแค บอกได้เลยหรือจะถามบ้านก็ทักแชทมา โอเคปะ เออยังไงซันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แต่ก็ อย่ามาโพสอะไรอย่างนี้ละกันไม่ชอบ แค่จะมาอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆคือแบบว่า มันแบบ เข้าใจใช่ปะพวกคนประเภทนี้แบบว่า เหมือนมีปมด้อยอะไรอย่างเงี้ย ซันก็ไม่ได้จะชมว่าตัวเองหน้าตาดีหรอกนะแต่แบบว่าปวกกว่ากูแต่ไม่อย่ามาทำอะไรอย่างนี้ไม่ชอบ ยังไงก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับบ๊ายบายครับ